ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เปลี่ยนแบตไปเรียบร้อย คลิปนี้ก็จะมาเปลี่ยนไดชาร์จนะครับไดชาร์จ เนื่องด้วย แบตเตอรี่นะครับไม่เก็บไฟ แล้วก็ไดชาร์จก็ จ่ายไฟไม่ดีนะครับก็เลยต้องแจ้งซ่อมเปลี่ยนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศการทำงานของ ช่างวุฒินะครับ ช่างไฟประจำทีมงาน ของบริษัท ข้อดีของ การขับรถ บริษัทก็ ดีตรงที่ว่ารถเสียเราไม่ต้องซ่อมเองนะครับ แต่ว่า บางอย่างที่เราพอแก้ไขได้นะครับก็ ทำได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่อันไหนที่มันเป็นงานที่ต้องใช้ช่างเฉพาะทางจริงๆแล้วก็ ให้ช่างเขามาซ่อมนะครับ แต่ถ้าเป็นรถของเถ้าแก่หรือเป็นบริษัทเล็กๆที่ ไม่มีช่างคอย สแตนบาย ไว้ซ่อมนะครับก็จะลำบากตรงที่เราต้องมา ช่วยช่างซ่อมนะครับ บางครั้งอาจจะต้องลงมือซ่อมด้วยตัวเอง แต่ก็ดีนะครับมันก็
ไม่ออกแรง ช่วยหน่อย
มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกจากการที่เราจะแค่ขับรถอย่างเดียวก็ขับไปด้วยซ่อมไปด้วย แต่นี่ ก็ ทีมงานของบริษัทนะครับเขามีไว้บริการ เพราะว่า งานซ่อมบางอย่างต้องใช้ ช่างซ่อมที่ชำนาญการจริงๆนะครับ ไม่อย่างนั้นก็จะทำให้รถ เกิดพัง มากขึ้นกว่าเดิมก็อาจจะเป็นได้นะครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆ เราอาจจะทำเองได้นะครับแต่ถ้า เจองานหนักๆอย่างเป็น เครื่องยนต์ หรือระบบไฟ ต้องใช้ช่างที่ เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับ ไม่อย่างนั้นอาจเกิดเสียหาย ทีนี้แทนที่จะซ่อมเล็กน้อยก็จะกลายเป็นซ่อมงานใหญ่ไปเลย สำหรับวันนี้ก็ ไดชาร์จ ของรถเครนนะครับคันนี้ก็จะใช้อยู่ที่ 24 โวลต์นะครับ แต่แอมป์ผมไม่แน่ใจว่ากี่แอมป์ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ ส่งกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะครับ บางคลิปอาจจะมีสาระบางคลิปอาจจะไม่มีสาระเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆพี่ๆและก็ FC ทุกท่านนะครับจะคอยสนับสนุนนะครับในการทำคลิป ในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับไว้โอกาสหน้า จะมีอะไรมาให้ชมอีกคุณรอติดตามกันไปนะครับขอบคุณครับ